สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ PK Family อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ขวัญจะมารีวิวผลไม้แปลกๆ แม่ขวัญไม่เคยกินค่ะทุกคน มันชื่อลูกอะไรคะเนี่ย ชื่อลูกอะไรคะ เดี๋ยวขอเวลาไป search ใน Google ก่อนนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมมันชื่ออะไร และซื้อมาลองชิมดูนะคะว่ามันเป็นแบบไหน เดี๋ยวขอไป search ก่อนนะคะว่ามันชื่ออะไรลูกนี้ เพื่อนๆรู้กันไหมเอ่ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้างในมันเป็นยังไงและรสชาติมันเป็นยังไงค่ะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนได้มีดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลองดูข้างในมันเป็นยังไง เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง เห็นไหมเอ่ย เขาทำยังไงอ่ะ เขาตัดอย่างนี้ อุ้ย น้องพ่อหยิบช้อนให้แม่หน่อย มันชื่อลูกอะไรคะ โอ้ดูข้างในมัน สีแดงเหมือนเลือดเลย กลิ่นหอมจัง มันมีเมล็ดมันด้วยนะคะ เมล็ดมันกินได้ไหมอ่ะ ไหนขอลองชิมดูนะคะ เหมือนลูกมันสุก สุกมากๆ มันก็เลยสีเข้มๆ เปรี้ยว แต่ทำไมรสชาติมันนัวๆเหมือนชูรสเลย เปรี้ยวๆหวานๆนัวๆ เหมือนชูรสเลยค่ะ พูดไม่ถูกอ่ะ มัน ถ้าเกิดมีพริกผง กับเกลือคงจะอร่อยมากเลย แพงมากเลยค่ะไอ้ลูกเนี้ย แต่ก็กินไปกินมาก็อร่อยดีนะคะ กินคำแรกมันตกใจนิดนึงว่า อุ้ยมันเปรี้ยว <laughs> ไหนชิมอีก ได้อยู่นะ คล้ายๆเสาวรสแต่ว่าไม่เปรี้ยวเหมือนเสาวรส แล้วก็นัวๆเหมือนผงชูรส <laughs> มีเม็ดมันด้วย มันจะไปเกิดในท้องไหมเนี่ย อร่อยดีนะ ครั้งแรกที่กินเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวขอลองไปเอาพริกผงมาใส่นะ แต่ใส่ได้ไม่ค่อยเยอะเป็นแผลที่ปากนะคะ ลูกสาวชน
Want to play the guitar but don't know where to begin?
แต่เม็ดมันเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติมันกลมกล่อมดีนะ กินไปกินมามัน นัวนัว เดี๋ยวขอลองเอาเกลือ กับพริกมาใส่ดูนะคะ มาแล้วค่ะ น้ำจิ้มพริกเกลือ เพราะว่ารู้สึกว่าผลไม้อันนี้มันรสชาติมีรสชาติหวานอยู่แล้วนะคะ ก็น้ำจิ้มแม่ขวัญก็จะใส่แค่พริกกับเกลือแล้วก็ชูรสนิดนึง ลองทำแบบกินเหมือนเสาวรสเลยนะ ไม่กล้าใส่พริกเยอะแสบปาก เดี๋ยวใส่พริกอีกนิดนึง น้ำลายไหล อร่อยค่ะ โอเคเลย อยู่ที่ไทยมีไหมคะเนี่ยรูปแบบนี้ เพื่อนๆรู้ไหม อร่อยมากค่ะ ใส่น้ำจิ้ม น้ำพริก อร่อย ไปช้อปปิ้งหลายครั้งแล้ว แต่เห็น นานๆจะเห็นนะคะ ไอ้ลูกเนี้ย เพราะว่ามันแพง บางทีลูกหนึ่งก็ประมาณ5ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะ ไม่กล้าซื้อ แพงมาก ลูกเล็กๆแค่นี้เพื่อนๆ 5ดอล 4ดอล 5ดอล ต้องรอซื้อช่วงมันถูกนะคะ ถึงจะกล้ากิน แต่รสชาติใช้ได้ แต่เม็ดเหมือนเม็ดมันเยอะเนาะ เดี๋ยวใส่พริกนิดนึง เปรี้ยว เข็ดฟัน แต่อร่อยดีค่ะ ก่อน ชอบ กินเสาวรสแล้วก็น้ำจิ้มมันราดแบบนี้แหละ ชอบกินมาก บางทีกินหมดแบบเป็นลังเป็นครุอันเล็กๆอะค่ะ แล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำ <laughs> โอ้ยน้ำเปรี้ยวจัง อร่อย ถ้าคนชอบกินของเปรี้ยวๆ พวกมะม่วงอะไรอยู่แล้วนะ จะชอบ เอาค่ะ กินให้หมด คือว่าเราเอาแช่ตู้เย็นด้วยมันก็เลย เข็ดฟัน เปรี้ยวแบบสะดุ้งเข้าปากแล้วมันสะดุ้ง อร่อย โอเคค่ะ เยี่ยม อร่อย ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ